อันนี้อีกอย่างหนึ่งขอโทษพวกเรายังไม่รู้ ทำไมจึงมีพระนอนพระลำพึงพระอะไรอิริยาบถของธรรมกาย จึงปางสายญาติปางลำพึงอิริยาบถของธรรมกายนอนก็เรียกว่าสายญาติ ถ้าทำงี้ก็ลำพึงอย่างนี้ก็ห้ามญาติอย่าตีกันนะอย่าฆ่ากันแค่นั้นเอง ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าหนู บำเพ็ญเพียรภาวนานะถ้าอย่างนี้หมายความว่าโอ้ไม่ไหวสิ จะไม่ไหวแล้ว เนี่ยฟังนะ
อ่า
เดิมก็อย่างนี้นะหนูนะ
อ่าอ่า
เดิมอย่างนี้แต่เข้ามามันล่อเราพูดอีก จะไปไหน
ปางเขาบอกปางสะดุ้งมารนี่มันเป็นยังไงล่ะ
ฮะ
ทำไมตั้งชื่อพระปางสะดุ้งมาร
กับปางมารวิชัยนี่แหละคำว่าสะดุ้งมารก็หมายความเดิมก็อย่างนี้อยู่ไงล่ะลูกนะพอมารมาลวนนะครับเอ๊ะอย่างนี้แล้วนี่แหละสะดุ้งมารนะ
อ่า <laughs>
ศัพท์เดียวกับครับมารวิชัย
มาวิชัย
วิชัยคือว่า คือปางชนะมาร
เอาแต่สะดุ้งก่อนแล้วชนะ
คราวนี้ท่านก็ได้สติอ้าวจะไปไหนล่ะ คราวนี้อีกอันหนึ่งอ่ะยังตอบไม่ได้ทำไมพระพุทธรูปเราเกศเรียกเกศเปลวทำไมจึงไม่บัวตูม
อ่า อ่าอ่า ธรรมกายจริงๆเนี่ยในธรรมกายนี่คือบัวตูมนะคุณนะและผมหยิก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 ติดอยู่ไม่ยาวออกมาใช่ไหม
บัวตูม ไม่ใช่ลูกอ่ะ ลูกฟังนิด หนูเข้าใจผิดไปแล้วถ้านิพพานเป็นก็ปมพระศกเหมือนกับองค์นี้ องค์เหมือนกับหลวงพ่อสังฆจายอย่างนั้นนะลูกนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าผมหยิกหยิกตลอดตลอดเลยอ่า
ไม่มีเกศ นะลูกนะ
อ่า
ไม่ใช่เป็นหยิกเรียกปมพระศก
กองพระสุดอ๋ออ๋อเป็นปมเป็นปมอ่าอ่า
ฟังนะ ลูกนะ อธิษฐานมันมีมันแรงเช่นผมยาวๆนี่นะมันโต๊ะนะเราตัดมาอธิษฐานพอให้สั้นแค่นี้นะแค่นี้
อ่าอ่า อ่า
แล้วอันนี้หนูมันจะม้วนกันเหมือนหินเล็กหนึ่งเลย
เออ
เวียนขวาเสมอ
เลขไทยอ่า
เวียนขวา
อ่าอ่า
นะทักษิณาวัตรนั่นแหละ
อ่าอ่า
วันนี้หนูดูนะหนูดูพระพุทธรูปนี่ลงนะลูกนะนะ
อืม
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกหน้าพระ
อืม
ถ้าหน้านาง ถ้าหน้านางก็หมายความว่าหน้าอ่อนกว่านั้น
อ๋อ
นะรู้นะ
อ่าอ่า
ถ้าเนี่ย ถ้าหากอย่างนั้นก็เรียกว่าหน้าพระ
อ่า
เกศต้องบัวตูม
อ่า
แต่ถ้าหน้าเป็นคนแล้วใส่เกศบัวตูมหน้าคนแต่เอาเกศไปใส่
หน้า
กลับไป
คือหน้านาง
เนี่ยนะ
อ่า
มันไม่ถูก
อ่า
นี่พระพุทธรูปเรามีสองหน้า
อ่า
ที่ว่าหน้าพระก็หมายความว่าธรรมกายของชาย
อ่า
หน้านางก็คือธรรมกายของหญิง
อ๋อเขาหน้าไม่เหมือนกันนะครับธรรมกายชายกับหญิงไม่เหมือนกันนะ
ฮะ มันก็เหมือนกันแหละแต่ว่าเรามองดูว่าหน้าหญิงมันอ่อน
อ๋อ
ดูง่ายๆอย่างนี้นะคำว่าอ่อนคือยังไงดูนะไอ้คำว่าอ่อนเนี่ยนะไม่ใช่โปกเปียกนะเนี่ยหนูดูอันนี้ก็แล้วกัน
อ่า อ่า อ่อนช้อยอ่อนช้อยอ่อนช้อย
เนี่ยนะ เนี่ยอ่อนช้อยอ่อนช้อยอย่างนั้นนั่นนะ
อ่าแต่เขาก็ยังมีดอกบัวตูมเหมือนกัน
นั่นนะ มีบทตูมเหมือนกัน
แต่ต้องไม่ใช่หน้าคนนะ
แต่ต้องมาใช้หน้าคน
อืม
คราวนี้หนูดูถามว่าคุณมีความรู้หรือเปล่า เพียงแต่ ปั้นหุ่นพระคุณก็ผิดแล้ว
อืม
หน้าคนแต่คุณเอาเกศไปใส่มันก็ไปกันไม่ได้
อืม
นะต้องหน้าพระอย่างนี้สิลูก
อ่า
นะลูกนะแต่หน้าพระเนี่ย นะบางยุคเราทำหน้าอ่อนเช่นปาง ยุคสุโขทัยเนี่ยนะพระอ่อนช้อยว่างั้นอ่อนช้อยอ่อนช้อยนั่นแหละ
อืม
อยากให้คนเข้าใจ
อืม
มันก็แค่นั้นเอง
อืม
ที่ผมถามว่าทำไมแต่ปางก่อนเนี่ยเกศเป็นเปลวไม่บัวตูมล่ะ
อืม
ถ้าคุณตอบถูกให้ตำราเล่ม เวลาเราส่งรู้ส่งญาณไปมององค์พระศาสดา พระศาสดาอยู่ที่ไหนมารก็อยู่ที่นั่น
อ๋อ
จำไว้นะ
อ๋อ
ฟังนะ
อ๋อ
ทำไม มันปิดไม่ให้มนุษย์ได้รู้ได้เห็น มันปิด ไม่ให้มนุษย์เข้าถึงไม่ให้รู้ไม่ให้เห็น เหมือนหนึ่งเราจะไปหาหลวงพ่อเราก็หายากหนูหนึ่งหนูจะมาหาลุงลุงก็หายาก มันปิด หลวงนะ ในการที่เราเห็นท่านไม่ชัดแบบนี้เวลาเราขอดูพระรูปพระนามมันก็ปิดจำแรง เห็นเป็นเกศเปลว
อืม
นี่ก็เพิ่งมายืนยันหลวงพ่อเราเป็นคนยืนยันเกศต้องบัวตูม
คุณลุงอย่างก่อนที่ธรรมกายจะหลวงพ่อจะเผยแพร่วิชาธรรมกาย ก็มีที่เขาทำนั้นมีทั้งเกศตูมบัวตูมเกศเปลวด้วยใช่ไหมและคนที่เขาปั้นภาพเป็นเกศดอกบัวตูมถูกเนี่ยเขาทำได้ยังไงเขารู้ได้ไง
เนี่ย
ก่อนหลวงพ่อเผยแพร่วิชาธรรมกาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาก็เอาดอกบัวไปติดไว้แทนเปลว นึกออกไหม
อ๋อคนโบราณเขาคิดเองดอกบัวไว้
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ ตอนที่ว่ารุ่นหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อมันชี้ข่าวว่าเกศต้องเป็นบัวตูมนะไม่ใช่เกศเปลว
อ๋อ
ก็หมายความว่าเกศเราไม่ใช่เป็นเกศเปลว
อ่า
ก็คือเอาดอกบัวนั่นแหละไปตั้งไว้เขาก็ทำได้
เป็นอะไร
เป็นรูปร่างของท่านอย่างนั้นนะลูก
แล้วมันคืออะไรฮะมันเป็นเส้นผมหรือเปล่าไม่ใช่
แค่ฟังก่อนนะเส้นผมมันมีเฉพาะกายมนุษย์นี่กายโลกีต่างหาก ฟังนะกายมนุษย์กายฝันเนี่ยมีเส้นผม
อ่า อ่า
ทิศหยาบทิศละเอียดพรมหยาบพรมละเอียดเนี่ย
มีเส้นผม
ลูกมี
และนิพพานเป็นที่นิพพานเป็นว่าผมหดมาก็เส้นผมใช่ไหม
ก็เหมือนอย่างนั้น
และทีนี้พอนิพพานถอดกายก็เป็นดอกบัวตูมแต่จะมีก้นหอยย่อยๆอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งใช่ไหมมันก็เส้นผมเนี่ย
เป็นผม
และแต่ไอ้ตรงกลมๆเนี่ยที่เป็นตัวเกศเนี่ยมันคืออะไร
เกศเนี่ย
เป็นผมเหมือนกันหรอหรือว่าคือรัศมี
มันเกศนะ
อ่าฮะ
โอ้โหรัศมีท่านออกทั่วไปเลยไม่รู้
แล้วมันคือแต่แล้วมันแล้วก็ไม่เป็นเนื้อเหรอฮะเนื้อท่านเหรอ
ทั่วไปเลย ทำแล้วเกศ ก็ ยอดชฎาของท่านท่านฟัง
ทำด้วย ยอดชฎาอ๋อ
ดูสินะดูนะไม่มีชฎาอยู่กายเดียวคือกายฝันนี่นอกนั้นชฎาหมด
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
อืมอืม
พอถึงธรรมกายก็ครูมีชฎา
อืม
แต่ชฎาเราทำเพี้ยนไปเอง
อืม
มันเป็นเกศอ่ะ
อืม
ใช่ไหมหนู
อืม
ถามว่าทำไมรูปร่างอย่างนี้อันนี้เราบอกไม่ได้
อืม
ถามว่าทำไมคนรูปร่างอย่างนี้ว่าไงอ่ะใช่ไหม
อืม